สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกระเป๋านะคะของ Trust Wallet นะคะ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง กระเป๋า หรือ หนึ่ง คนต่อ สิบ กระเป๋าได้นะคะ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง รหัสต่อ หนึ่ง คิวนะคะ เมื่อกี้พูดผิดต้องขออภัยนะคะ หนึ่ง คิวต่อ หนึ่ง กระเป๋า เราสามารถสร้างได้ถึง สิบ กระเป๋านะคะ โอเค เราเข้าไปที่ Trust Wallet นะคะ พอเข้าไปที่ Trust Wallet แล้วมากดตรงฟันเฟืองข้างล่างมุมขวานะคะ กดเข้ามาจะเป็นหน้านี้ค่ะ ข้างบนสุดจะเป็นคำว่ากระเป๋าสตางค์นะคะ กดเข้าไปที่กระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วเรามากดตรงเครื่องหมายบวกข้างบนมุมซ้ายเออมุมขวานะคะ กดเข้าไปที่บนมุมขวานะคะ แล้วเราก็มากดที่ create a new wallet นี่คือการสร้างกระเป๋าใหม่นะคะ การสร้างกระเป๋าใหม่คือ create a new wallet แต่ถ้าเรามีกระเป๋าอยู่แล้วหรือว่าเราเปลี่ยนเครื่องนะคะ เราสามารถกดคำว่า I already have a wallet นะคะ ตัวข้างล่างนี้นะคะ เอารหัส สิบสอง คำนั้นมาวางนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เราก็มากดตัวนี้เนื่องจากว่าเรามีกระเป๋าอยู่แล้วนะ แต่เราจะสร้างใหม่เราต้องมากด create a new wallet ตัวนี้นะคะ พอกดไปนะคะ ให้เรามากดติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ กดติ๊กถูกเราก็ continue ไปต่อนะคะเอ่อสิบสอง คำตรงนี้นะคะ หน้าจอจะมืดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้อนุเอ่อเขาไม่อนุญาตให้บันทึกหน้าจอนะคะ สิบสอง คำเราจดไว้เลยนะคะ เป็นกุญแจสำคัญที่จะเข้ากระเป๋าของเรา พอเราจดไว้ หน้าต่อไปจะเป็นการเรียงคำให้ถูกต้องนะคะ จากที่เราจดไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปติ๊กถูกคำไหนเป็นคำแรกจนถึงคำที่ สิบสอง นะคะ พอเราจดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเสร็จเขาก็จะโอเคมาเป็นกระเป๋าใบต่อไปให้เรานะคะ จะมาขึ้นเป็นแบบนี้เป็นหน้ากระเป๋าแบบนี้นะคะเออส่วนมากถ้าเราสร้างกระเป๋าใหม่อ่ะจะเป็น Multi Coin Wallet อย่างนี้นะคะ ให้เรามาเปลี่ยนชื่อตรง สาม จุดตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปที่ สาม จุดเห็นไหมคะว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อข้างบนสุดนะคะ ให้เรากดแป้นพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็มาลบตรงนี้ก่อนนะคะ มาลบ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นตามใจเราอะค่ะ เอาที่เราจำง่ายนะคะ เราก็มากดติ๊กถูกนะคะ แล้วจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ การสร้างกระเป๋าค่ะ ขอบคุณค่ะ